ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเชิญสื่อมวลชนร่วมงาน Thai Honda Mid-Year Press Meeting 2022 ซึ่งเป็นการแถลงภาพรวมตลาดรถมอเตอร์ไซค์ในช่วงครึ่งปีแรก เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พศ 2565 ที่ผ่านมา โดยในกลุ่มของมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ 6 เดือนแรกที่ผ่านมานี้ มีตัวเลขการขายรวมทุกยี่ห้ออยู่ที่ 9,907 คัน ซึ่ง Honda เพียงยี่ห้อเดียว สามารถทำตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้น 3,421 คัน โดย Honda มีการคาดหมายว่า จบปี 2565 รถบิ๊กไบค์ของ Honda จะสามารถทำตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้น 6,800 คัน เติบโตเพิ่มมากขึ้นประมาณ 5% ในขณะที่ตลาดรวมรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ของประเทศไทย ปีนี้จะมีตัวเลขรวมทั้งสิ้นทุกยี่ห้อ 19,000 คัน บวกลบ ซึ่งเทียบเท่ากับปีที่แล้วก็คือปี 2564 รถบิ๊กไบค์ในเมืองไทย มีตัวเลขการขายรวมทุกยี่ห้ออยู่ที่ 19,037 คันครับสำหรับบิ๊กไบค์ยอดนิยมที่มียอดขายสูงสุดอันดับหนึ่งของเมืองไทยในขณะนี้ก็คือ Honda CB 500X Sport Adventure เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 471 cc โดดเด่นด้วย Upside Down และดิสเบรกหน้าคู่ มีตัวเลขการขายในช่วง 6 เดือนแรกที่ผ่านมาอยู่ที่ 1,025 คัน อันดับ 2 รถบิ๊กไบค์ยอดนิยมของเมืองไทยก็คือ Honda CBR 500R มีตัวเลขการขายรวม 697 คัน คุณผู้ชมทุกท่านอาจลืมไปแล้วครับว่า ย้อนหลังกลับไปเมื่อ 1 ปีที่แล้ว วันที่ 1 กันยายน พศ 2564 Honda ยุโรปได้มีการเปิดตัว Sport 500 Series ทั้ง 3 โมเดล ที่มีการปรับปรุงติดตั้ง Upside Down และดิสเบรกหน้าคู่ จากนั้นเมืองไทยของเราก็เปิดตัวตามมาวันที่ 4 ตุลาคม พศ 2564 ซึ่งการเปิดตัวคราวนั้นได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการบิ๊กไบค์ของเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า Honda ประกาศราคายืนเท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลง แต่เพิ่มเติมออปชั่นก็คือ Upside Down และดิสเบรกหน้าคู่แบบ Radial Mount ส่งผลให้ทั้ง CB 500X และ CBR 500R ยังคงครองความนิยมอันดับที่ 1 และอันดับที่ 2 ของรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ในเมืองไทยได้อย่างเหนียวแน่น ในขณะที่อันดับที่ 3 ยังคงเป็นของ Honda นั่นก็คือ CBR 650R Sport Full Fairing เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 650 cc รุ่นยอดนิยมที่เคยขึ้นมาสูงสุดอันดับที่ 1 ของเมืองไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งก็ผลัดกันขึ้น ผลัดกันลงระหว่าง 3 รุ่นที่ว่านี้ ก็อยู่ที่ว่าเจนไหนมีการปรับปรุงเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาบ้างสำหรับ CBR 650R ปี 2023 ผมอยากให้คุณผู้ชมนั้นจับตามองให้ดีๆครับ ปลายปีนี้มีลุ้นเป็นอย่างมากกับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นจังหวะครบรอบในช่วง 2 และ 4 ปีที่ผ่านมา วาระครบรอบ 4 ปีของโมเดล CBR 650R ในคราวนี้ จะมีการปรับปรุงดีไซน์ช่วงท้ายใหม่หรือไม่ หรือจะมีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน หรือ Honda จะยังคงโฉมเดิมต่อไปอีก 1 ปี เรื่องราวของ CBR 650R จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ